นัท มีเรียเคลื่อนไหวบ้างหลังถูกโยงเตียงหัก สามีนอกใจ แฟนๆส่งหัวใจให้รัวๆ หลังจากที่ถูกพุ่งเป้ามาเต็มๆสำหรับคู่รักสามีภรรยาอย่างนัท มีเรียกับอั้มอธิชาติ ถึงประเด็นข่าวลืออักษรย่อส่อแววเตียงหัก พระเอกตัวท็อป นอกใจภรรยา นักร้องดังยุค เก้าสิบ เพราะไปติดสาวคนใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้อั้มอธิชาตินั้นก็ได้อัดคลิปวิดีโอยืนยันความบริสุทธิ์ว่าข่าวดังกล่าวนั้นไม่ใช่คู่ตนอย่างแน่นอน เพราะยังคงอาศัยอยู่บ้านเดียวกัน นอนและกินข้าวด้วยกัน พร้อมย้ำความรักยังหวานเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน ล่าสุดนัท มีเรียนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรก โดยเจ้าตัวนั้นได้โพสต์สตอรี่เป็นคลิปวิดีโออยู่บนท้องถนน พร้อมใส่เพลง Be OK ในท่อนที่ร้องว่า I just wanna be okay be okay จากนั้นนัท มีเรียก็ได้เลือกโพสต์ภาพจับมือหลานสาวพร้อมแคปชั่น Together ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆนั้นรวมถึงเพื่อนพ้องในวงการต่างเข้ามาใส่อีโมจิหัวใจกันอย่างรัวๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ